มาจ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ สุกแล้วจ้า แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ แซบนัวร์ ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสิพาพี่น้องมาแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองนะคะ มีฟักทองอยู่ค่ะ <laughs> ฟักทอง แกงใส่ไก่ <laughs> มาจ้า มาเฮ็ดนำยายติ๋มเด้อจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ไปปาดฟักทองก่อนจ้าพี่น้อง ฟักทอง เอาลูกไหนดี ลูกเล็กลูกใหญ่ เดี๋ยวยายติ๋มสิลองลูกสีเหลืองก่อนจ้า แล้วก็ไปปาดก่อนนะคะ ขูดเอาในมันออกจ้ะพี่น้อง ขูดเอาในออก <laughs> คว้านเอาเม็ดออก หั่นจ้ะพี่น้อง ตามใจชอบนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แต่ยายติ๋มสิหั่นแบบนี้จ้ะ บ่งามกะซ่าง ไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำกินเองนะคะ แกงนี่เราต้องเฮ็ดตอนแบบนี้พี่น้องเอ้ย ตอนชิ้นแบบนี้ แต่ถ้าเฮ็ดของหวานเราต้องเฮ็ดชิ้นยาวๆจ้ะ แต่ถ้าทำแกงบวดต้องทำชิ้นใหญ่ๆนะคะ ชิ้นเล็กๆยาวๆ อันนี้เฮ็ดชิ้นแบบนี้จ้ะ ตะเปาะแตะแปะ ตะมุตะมิ พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยจ้า เครื่องปรุงยายติ๋มก็สิใส่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว เกลือ คนอร์ก้อน รสไก่ อันนี้อันพริกแกงด้วยจ้า อันนี้พริกแกงแดง อันนั้นพริกแกงสีเหลืองนะคะ ยายติ๋มบ่อยากให้มันแดงหลาย ยายติ๋มก็สิใส่เหลืองพร้อมจ้า แล้วก็น้ำตาลนะคะ พริกเอาไว้โรยหน้าค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิค่ะ แล้วก็ยายติ๋มก็จะใส่โหระพาด้วยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือวัตถุดิบหลักของเรานะคะ ไก่จ้า ไก่อันนี้ยายติ๋มหั่นมาแล้ว ยายติ๋มหมักแล้วด้วยจ้า แล้วก็ ฟักทองของเราที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราก็มาลงมือเฮ็ดกันได้เลยจ้า พี่น้องเอากระทะมาตั้งเตาจ้าเปิดไฟ กะทิลงจ้าทีนี้ กะทิ1กระป๋อง ผัดให้กะทิมันแตกมันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจังเอาพริกแกงลงไปผัดอีก พริกแกงลงเลยนะคะทีนี้ กำลังได้ที่จ้า พริกแกงเรา ใส่ไก่ได้เลยจ้า ไก่ที่เราหมักนะคะ ไก่เราหมักมามันก็จะ มีรสชาติค่ะ มันกะจีบ่จืดพี่น้องเอ้ย เอากระพัดไก่ ใส่กับ กะทิใส่กับพริกแกงเฮา จนไก่เฮาได้ที่พุ่นละจ้า กำลังได้ที่ค่ะ ยายติ๋มก็สิใส่ใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดฉีกใส่นะคะ ฉีกใส่มันจังหอมพี่น้องเลย แล้วเราก็เอา ฟักทองเราลงเลยค่ะ กะทิกระป๋องที่2นะคะ เอาลงเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แกงเผ็ดไก่ ใส่ฟักทองค่ะ หม้อเฮาเดือดเฮาก็มาเริ่มปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มสิใส่น้ำตาลก่อนจ้า ปึ๊บ เกลือนะคะ คนอร์ก้อนค่ะ รสไก่นะคะ ถ้าใครไม่มีรสไก่ใส่รสหมูได้ค่ะ ซอสหอย 1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวจ้า ใส่พริกที่เราหั่นหน่อยหนึ่งจ้ะ ให้มีรสหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกชายกับสามีไม่กินเผ็ดค่ะ ชิมรสดูจ้า ว่าขาดอะไร พอดีเลยพี่น้อง พอดีเลยจ้า มันจะมันหมึกอึ มันฟักทอง มันแต่มันกะสิบ่มันคืออันฟักทองไทยเฮาพี่น้องเลย ถ้าเป็นฟักทองไทยนี่สิมัน หรือว่าฟักทองที่ว่ามันเป็นอันหน่วยเขียวๆนะ มันสิมัน อันนี้มันสิมันน้อยกว่าจ้ะ รอให้ฟักทองเราสุกแล้วก็ใส่โหระพานะคะ ยายติ๋มสิซิม ตอนมื้ออื้อก่อนจ้ะ ตอนมื้ออื้อกับไก่ พี่น้องยายติ๋มใส่น้ำกระป๋องหนึ่งเด้อนี่เด้อกระป๋องของอัน กะทินี่ละจ้า ใส่กระป๋องหนึ่ง ซิมฟักทองก่อนนะคะ สุกแล้วจ้าฟักทองสุกแล้ว สุกไวๆฟักทองอันนี้ รสชาติเป๊ะเวอร์เลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ปรุงทีเดียวไม่ต้องปรุงอีก แล้วแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็มาใส่ โหระพากันเลยจ้า ปิดไฟจ้า ตักใส่ถ้วยไปกินพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แกงไก่กะทิฟักทองเรา มาจ้ามากินน้ำยายติ๋มได้จ้าเด้อสุกแล้วจ้า แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงไก่ฟักทองกะทินะคะ แกงเผ็ดไก่ฟักทอง เดี๋ยวยายติ๋มจะชิมให้ดูนะคะ ขอเป่าหน่อยเด้อ <laughs> อันนี้มันจะลวกปาก มันฟักทองหอม หอมกะทิพี่น้อง หอมโหระพา จะชิมไก่นะคะทีนี้ ไก่ที่เราหมักมาแล้วค่ะ ไก่ยายติ๋มหมัก ถ้าใครอยากหูวิธีหมักก็เข้าไปเบิ่งวิธีได้เด้อจ้า คลิปก่อนที่ยายติ๋มเอาลงก่อนหน้านี้จ้ะ นุ่ม พี่น้องเอ้ย ไก่เขานุ่มๆ เพราะว่าเฮาหมักแล้วเฮากะใส่ตู้เย็นไว้นะ หมักเมื่อวานนี้ แซ่บพี่น้องกินข้าวเจ้าฮ้อนๆแซ่บๆ เดี๋ยวซิมให้พี่น้องเบิ่งยายติ๋มก็สิมากินข้าวแล้วบัดนี้จ้า ฟักทองนะคะอันนี้ แซ่บ พี่น้องยายติ๋มกสิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก็ได้จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า